สวัสดีค่ะ วันนี้สามีเจ๊หมูทำเมนูแซ่บให้ทานอีกแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือต้มยำปีกไก่นั่นเองค่ะ ต้มยำรสแซ่บซดน้ำซุปร้อนๆคืออร่อยเลิศมากค่ะ มีทั้งความเปรี้ยว ความเผ็ดที่เข้ากันแบบลงตัวสุดๆ ปีกไก่นุ่มๆ ต้มยำถึงเครื่องมาก ไปค่ะ เราไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำผักชีฝรั่งที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาหั่น เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะนำใบมะกรูดที่ล้างแล้ว มาค่อยๆเด็ดก้านออกนะ ต้มยำจะขาดใบมะกรูดไม่ได้เลยค่ะ เราจะนำแค่ส่วนใบลงไปต้มนะ เด็ดเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะนำตะไคร้มาหั่นเป็นแนวเฉียง ตะไคร้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่เพิ่มความหอมให้กับต้มยำของเราค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำข่าที่ล้างและก็ปอกเปลือกแล้วมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำเห็ดฟางมาหั่นแบ่งครึ่งเป็นสองซีก แบ่งให้เป็นสองซีกเท่าๆกันเลยค่ะ ใครชอบทานมากกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เยอะตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะนำมะนาวที่ล้างทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นเป็นซีก เว้นแกนกลางไว้ค่ะ ต้มยำก็ต้องมีความเปรี้ยวจากมะนาวสดๆนี่แหละค่ะ ถึงจะอร่อยเลิศใครชอบทานเปรี้ยวขนาดไหนบีบใส่ตามใจชอบได้เลยนะ ต่อไปค่ะนำพริกแดงใส่ลงในครก และก็โขลกให้พอหยาบ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำต้มยำของเรากันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อ ตามด้วยซุปก้อน จากนั้นใส่เครื่องต้มยำที่เราหั่นเตรียมไว้ และก็หอมแดง จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วค่อยๆคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน ต่อมาใส่ปีกไก่ของเราลงไปค่ะ คนสักเล็กน้อย และก็นำเห็ดนางฟ้าใส่ลงไปค่ะ คนสักเล็กน้อยให้พอเข้ากัน จากนั้นใส่พริกที่เราโขลกเอาไว้ และก็ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไป เพิ่มความเปรี้ยวโดยมะนาวที่เราได้หั่นไว้ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบ ให้ไก่ของเราเริ่มสุก กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยผักชีฝรั่งที่เราได้หั่นเตรียมไว้ คนอีกสักรอบค่ะ ให้ทุกอย่างในหม้อสุกแล้วก็เข้ากัน เมื่อปีกไก่ของเราสุกดีแล้วก็ปิดเตาแล้วก็ตักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูต้มยำปีกไก่ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน ปีกไก่นุ่มๆน่ารับประทาน แถมยังมีเห็ดนางฟ้ากรึบๆหนึบๆอีกด้วย ซดน้ำซุปต้มยำร้อนๆเผ็ดแซ่บอร่อยมากค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ